สวัสดีค่ะ มามามา มื้อนี้ก็เป็นเรื่อง อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นอันที่สองมั้งที่ฝรั่งเว้าให้ข้อยฟัง มาฟังกันเบิ่งเป็นตาหลือโตนอยู่เดะอันนี้ข้อยก็บอกก่อนเลยว่าข้อยอยู่ข้างฝรั่งให้กำลังใจฝรั่งเลาคือสิบ่ตั๋วข้อยดอกเลาคือสิบ่มาเว้าเล่นดอก เป็นจั่งใดหมู่เจ้ามาฟังจ้า ฝรั่งผู้นี้เพิ่นอยู่โซนยุโรปล่ะบ่บอกว่าประเทศใดเพราะว่าข้อยเว้ากับเลาเลาก็ว่าโอเคถ้าเธอบ่ออกชื่อฉันบ่ออกประเทศฉันฉันก็โอเคเพราะสิให้เธอมาเว้า เอาเด้อเลาว่าบ้านเลาน่ะ มันอยู่ใกล้เมืองที่ยามมีงานไทยแหมสิอยู่ใกล้เมืองเลาจัดทุกปีเลาก็สิมักไปเบิ่งมักไปเบิ่งเลาก็เห็นความสนุกสนานความน่ารักบางเทื่อเลาเบิ่งเออผู้หญิงไทยที่ไปอยู่พู้นลางคนนี่ก็มีสามีที่ว่าเฒ่าแล้วผู้หญิงไทยก็รักเขาก็รักกันดีเลาก็อิจฉาแต่ว่าเว้าถึงว่าเลามีลูกคนหนึ่งเดะกับเมียฝรั่งเลาว่ามีสมัยตอนที่ว่าเลาเรียนมหาลัยอะได้กันตอนเรียนมหาลัยแล้วก็คือตอนนี้ลูกเลาใหญ่แล้วล่ะ เป็นลูกสาว เขาก็เลาก็มีหลานมีหยังแล้วบัดนี้เลาก็อยู่ผู้เดียวมาตลอดเลาก็บ่เคยเอาเมียเอาหยังพอจากเลาสิไปงานไทยทุกปีเลาเลยว่าเริ่มเบิ่งว่า ไปเบิ่งคือมันเลาว่าเลามักกินผัดไทยว่ะมักกินผัดไทยมักกินตำบักหุ่งว่าซั้นเลาว่ามันแซ่บดีเลาว่า กินตำไทยเลาว่าใส่พริกเม็ดเดียวว่าซั้นเลาบอกข้อยอือแล้วทีนี้พออั่นเลาเลยไปศึกษาเบิ่งเองเลยเลาสิไปถามผู้ใดว่าอั่นหาเมียไทยเธอได้เมียไทยมาจั่งใดเลาก็อยากอายเลาเลยไป search เบิ่งใน Google เลย อั่นหาแบบหาเมียคนไทยหยังเลาก็เลยเห็นขึ้นมาเป็นเป็นแอปวิธีหาจั่งซี้ล่ะในแอปเดตในแอปนี้เนาะเลาเลยว่าตอนนั้นภาษาอังกฤษเลาเดี๋ยวเด้อเอาจ้ะมาต่อเลาว่าภาษาอังกฤษเลาก็บ่ได้ดีเดะเพราะว่าปกติเลาสิเว้าภาษาเยอรมันกับฝรั่งเศสเป็นหลัก เอาหมู่เจ้าพอเดาออกบ่ว่าเลาอยู่ประเทศใดฝรั่งเศสกับภาษาอังกฤษเป็นเอ้ยฝรั่งเศสกับเยอรมันเป็นหลัก ภาษาอังกฤษนี่เลาก็ได้แต่ว่าเลาบ่เก่งเลาก็พยายามศึกษาเลาก็ว่า อั่นใช้แปลใช้หยังแหน่บางคำเลาก็เลยอ่อนเลาก็เลยมาเว็บเดตมาสมัคร สมัครเป็นแบบว่า วี ไอ พี เลยเลาว่าพอเลาว่าพอเลาอยู่เว็บเดตมาเลาว่าเลารู้สึกว่าเลาเป็นคนพิเศษเลาว่ามีมื้อหนึ่งเลาว่าสาวสาวอะส่งข้อความมาหาเลาหลายเลารู้สึกว่าเลามีคุณค่าเลาภูมิใจเลาก็ว่าเลาเลาไปทำงานเลาก็ฟ้าวกลับมาเดะมาตอบข้อความผู้สาวเลาว่าเลาเพลิดเพลินอยู่จั่งซี้อะสามเดือนกว่าเลาก็เลยเริ่มมาคิดมื้อหนึ่งเลาเลยมาคิดว่า เอ๊ะเรามาฉันมาเข้าเว็บเดตนี่เพราะอิหยังฉันมาเข้าเว็บเดตนี่เพื่อฉันจะหาคู่ชีวิต ฉันอยากได้เมียบ่แม่นฉันสิมาเล่นอยู่จั่งซี้เลาก็เลยเลาก็ว่าเลาก็เลยเลือกมาอยู่ผู้หญิงอยู่สี่คน ที่ว่าคุยมาตลอดที่ว่าเข้าท่าแหมเข้าตาเลาว่าซั่นเถาะเว้าภาษาบ้านเราพอสี่คนพอจากการพูดคุยกันไปเลาก็เลยตัดออกอีกคนก็เลยเหลือสามสามคนนี่เลาก็เลยว่าเลาเลยเลือกผู้หญิงที่ว่าช่วงเรตอายุบ่ส่ำกัน คนหนึ่งเลาว่าคุยนี่อายุยี่สิบหกปี คนนี้เฮ็ดให้เลาแบบสดชื่น มีชีวิตชีวาทุกมื้อ อีกคนหนึ่งอายุสามสิบเจ็ด แล้วอีกคนหนึ่งนี่อายุสี่สิบแปด เลาว่าพออั่นคุยกันไปจนว่าสิมีแพลนสิมาอยู่ไทย เลาเลยเบิ่งว่าผู้หญิงสามคนนี่เลาสิมาหาสามคนเลยเดะ แต่ว่าอั่นเลาว่าพอการคุยไปคุยไปนี่เลาว่าผู้หญิงคนที่อายุอั่นสี่สิบแปดนี่แหม เลาว่าพอตอนหลังมานี่เธอไปมักดื่มว่าซั้น เธอมักดื่ม แล้วเวลาเธอเมา เธอมักจะโทรมาหาฉัน วิดีโอคอลมาหาฉัน แล้วก็สิแนะนำฉันกับเพื่อนเพื่อน แล้วแบบเลาเลยบ่มักแหม เลาว่าเทื่อสองเทื่อเลาโอเค แต่ว่าบัดนี้ยามเธอไปไปดริงก์จั่งซี้เลาว่ายามไปไปไปกินเบียร์ไปดื่มหยังยามใดเนี่ยก็สิมักโทรมาหา ข้อยก็เลยถามเลาอยู่ว่าดื่มนี่ไปดื่มอยู่ไสอยู่ร้านอยู่หยัง เลาว่าบ่ก็อยู่บ้านนั่นล่ะ แต่ว่าเลาบ่มักแหม เลาว่าเลาบ่มักเพราะว่าเลาว่าก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่ในวงเลาเลยบ่มัก เลาก็เลยเลาก็ตอนหลังผู้หญิงมาเลาก็บอกว่าเราเป็นเพื่อนกัน ฉันบ่นี่ผู้หญิงก็เลยแบบก็โทรมาหาเลาดู๋เลาเลยบล็อกเลยเลาว่า มันก็เหลือคนที่อายุสามสิบเจ็ดกับยี่สิบหก พอคุยกันไปเลาก็เลยสิมาหาสองคนนี่ล่ะ พอเลาลางานอิหยังมาได้เลาก็มาหาสองคน พอเลามาหาสองคนนี่ ตอนแรกเลามาหาผู้หญิงคนที่อายุอ่ายี่สิบหกก่อนเดะ เลามาหานี่ก็พาไปเที่ยวทะเล พาไปดำน้ำ เลาว่าเฮ็ดให้เลามีความสุขแบบเขาเป็นวัยของเขาอะ เฮ็ดให้เลามีความสุขตลอด เลาเลยไปหาอีกคนที่สามสิบเจ็ด เอ้อ เขาก็เป็นผู้ใหญ่ เขาก็เขาบ่ค่อยร่าเริงน่ะ มันมันต่างกันเนาะ คนอายุยี่สิบหกกับคนสามสิบเจ็ด ไปมาเลาเลยเลือกคนอายุยี่สิบหก เลาก็ไปบอกเลิกคนอายุสามสิบเจ็ดล่ะ อันนี้ก็เลยอ่าว่าเป็นแฟนกัน พอคบกันเป็นแฟน ผู้หญิงก็ขอเงินเลาเดะ เลาก็ส่งให้ เลาว่าเลาก็ส่งให้ ตอนเลาก็ว่าเลาก็ส่งให้เดือนละสองหมื่นสองหมื่นมา ยามวันเกิดเธอ ฉันก็สิมีพิเศษให้เธอ วาเลนไทน์ฉันก็สิมีให้เธอจั่งซี้แหม หรือบางทีว่าเธอว่าเธอต้องการเงินเพิ่ม ฉันก็โอนให้เธอว่าซั้น แต่ว่าทุกเดือนนี่สองหมื่นบ่ขาด บัดนี้พอเลาตอนนี้เลาเลาคุยกับคนนี้เลาอายุห้าสิบแปดเดะ พอเลาทำงานมาเลาว่าพอเลาหกสิบสี่เลาเลยก็มาอยู่กับผู้หญิงอยู่ไทย ก็มีการมาซื้อบ้าน ซื้อบ้านมาแต่งงานกัน จัดงานแต่งงานซื้อบ้าน ก็เลยได้ลูกนำกันผู้หนึ่งบัดนี้ ตอนเนี้ยลูกเลานี่อายุสิบปีแล้ว เลาว่าแรกแรกอะเมียเลาก็ดี เพราะว่าเลาไปไสมาไสได้ ไปนำกันไปส่งลูกโรงเรียนไปหันไปนี่เลาไปได้บัดนี้เลาว่าพอมาตัวนี้เลาปวดขาเลาว่าเลาปวดขาแล้วเลาก็ปวดหลัง ไปหาหมอหาหยังก็บ่เซากลับมารักษาอยู่ประเทศกลับไปก็ดีขึ้นหนึ่งก็เซาแบบมันบ่ได้รักษาต่อเนื่องแหม เลาชวนเมียเลาว่าถ้าปิดเทอมนี่ มาอยู่พี้บ่ คือมาสิฉันสิได้มาหาหมอมาหยังนี่ เมียก็ว่าบ่อยากมาเมียก็ห่วงบ้านห่วงบ้านห่วงหมา พอตอนหลังมานี่ เมียเพิ่นไปส่งลูกไปโรงเรียน <coughs> โทษเด้อจ้ะ <coughs> เมียมาส่งลูกไปโรงเรียน แล้วก็ ปกติส่งลูกก็ต้องฟ้าวกลับมาบัดนี้ไปส่งลูกแล้วก็ บางเทื่อนี่ก็มาเที่ยงบางเทื่อนี่ก็มาบ่ายบางเทื่อนี่มาพร้อมลูกเทื่อเดียวเลย ตอนแรกเราก็สงสัยว่าลูกเรามีผู้ชายบ่ มักบ่าวบ่น่ะแหม แล้วก็มีการทะเลาะกัน ทะเลาะกันใหญ่โต ไปมาเมียก็เลยบอกว่าเมียเจ้าของนี่ไป เลาใช้คำเว้าว่าไปเพการ์ดว่าซั้น อืม ไปเลาไปเพการ์ด อันนั้นข้อยแปลตามก็คือเมียเพิ่นไปดัมมี่แหมอืมไปตีดัมมี่บัด อ่า ซุมื้อซุมื้อ มันก็เฮ็ดให้ผิดกันแต่กี้เลาว่าเมียเลานี่จากว่า มีทองมีหยองใส่เต็มตัวแบบทองก็เริ่มหายเริ่มหยังซี้เลาบอกว่าเลาอะให้เมียเลาใช้เดือนละหกหมื่นเดะ แล้วก็บางอย่างนี่บางทีน่ะบิลในบ้านที่เป็นของค่าน้ำค่าไฟนี่เลาก็จะจ่ายเองต่างหากเลาว่าเธอใช้ให้ให้เธอใช้สบายสบายเลย พอเมียเธอนี่เลาว่าเออเลาว่าพอเมียเลานี่เธอนี่ไปติดแบบ ดัมมี่คักคักนี่เอาข้อยบ่ได้เว้าเป็นตัวนั้นเพราะว่าข้อยย้านคลิปข้อยโดนติดเหลืองแหมข้อยเคยติดเหลือง เอาไว้โลดมึงว่าไปดัมมี่มานี่ล่ะ อ่า ก็เริ่มแบบว่าเริ่มบ่สนใจลางเทื่อนี่กลับมาแล้วเอาลูกมาส่งแล้วก็ไปเล่นต่อจั่งซี้แหม เลาก็เลยแบบ ทุกอย่างในบ้านเลาก็เลยเป็นคนรับผิดชอบเองเลาก็ให้เมียใช้แบบแค่สองหมื่นนอกเลารับผิดชอบเองหมดเมียก็โวยวายก็แฮ่งทะเลาะกันบางทีละสามมื้อก็บ่เข้าบ้าน เลาก็เลยว่า บ่ไหวแล้ว เลาว่าเป็นอยู่จั่งซี้มาเนี่ยเลาว่าเป็นปีกว่าแล้วเดะ เลามาเว้าให้ข้อยฟังว่า เลา เลาแบบเลาว่าเลาบ่ไหวคือตอนนี้อะเลาไปลักเฮ็ดเอกสารเลยอยู่ทางนี้เลาให้ เลาให้ทนายให้ให้ทนายให้หยังเฮ็ดแหมคือเลาสิเอาลูกกลับไปอยู่ประเทศเลา โดยที่ว่าทุกอย่างนี่ทางอยู่ไทยเลาให้เมียหมดเลาว่ามีได้ซื้อที่ดินไว้ให้เมียซื้อบ้านเลาบ่เอาหยังจักอย่างแล้วตอนนั้น เคยทีหนึ่งเลาว่าเลาเคยแบบหลุดปากเว้ากับเมียเลาเมียก็บอกว่าเธอน่ะเป็นฝรั่งแก่ผู้ใดสิเอาเธอนอกจากฉันนี่ล่ะ จั่งซี้แหมมีแต่ฉันผู้นอกนั้นบ่มีผู้ใดสนใจเธอแล้วก็ เมียเลานี่คิดว่า เขานี่คิดว่าฉันบ่มีเงินแล้ว ฉันน่ะหมดโตแล้ว ฝรั่งเลยบอกว่าที่จริงฉันบ่ได้หมดโตฉันยังมีเหลือที่ดินอีกซึ่งฉันขายฉันได้ขายได้เป็นหลักร้อยล้านซึ่งมันเพียงพอที่ว่าฉันจะมีชีวิตอยู่กับลูกฉันนี่เลาสิเอาลูกเลาไปนำเนาะ มีชีวิตเพียงพออยู่กับลูกฉันใช้จนมาบั้นปลายชีวิตแล้วลูกฉันก็สามารถมีทุนต่อแล้วฉันก็ยังมีหุ้นที่ฉันบ่บอกหล่อนเห็นไหมเพราะว่าฉันก็คิด ตอนแรกอะฉันคิดว่าฉันจะบอก อยู่นำกันไปให้ลูกจักแบบ บรรลุนิติภาวะอิหยังถ้าฉันบ่ตายก่อน <coughs> ฉันก็สิบอกจั่งซี้นะ ว่าฉันยังมีสมบัติมีหยังฉันก็สิเฮ็ดพินัยกรรมเฮ็ดหยังให้ลูกฉันจั่งซี้ยกให้เป็นลูกแล้วก็ส่วนของเธอ ทีนี้พอฉันมาเห็นพฤติกรรมเธอจั่งซี้ฉันก็เลยบ่เว้าว่าซั้น นั่นล่ะ ตอนนี้เธอคิดแต่ว่าฉันบ่มีอิหยังแล้วแล้วเธอก็เลยบ่ใส่ใจฉันเพราะว่าฉันให้เงินเธอน้อยลง ฉันก็มีแต่บอกว่าฉันบ่มีเงินแล้วฉันบ่มีเงินแล้วฉันเหลือแต่เงินเกษียณนิดหน่อยแต่ที่จริงอ่ะฉันมีฉันมีที่ดินฉันมียังมีหุ้นส่วน ที่บริษัทที่ฉันเฮ็ดไว้อิหยังซี้ล่ะ เพิ่นเลยเว้าว่าจั่งซั้นล่ะ อันนี้เลาก็มาเว้าให้ฟังเลาก็บอกว่า เลาก็อยากพ่อใหญ่ฝรั่งอะล่ะเลาก็อยากมาให้เตือนว่า ทุกคนอย่าไปอย่าไปติดจั่งซี้อย่าไปเล่นจั่งซี้มันเฮ็ดให้ครอบครัวแตก เออเลาบอกว่าจั่งซี้อันนี้ข้อยก็เลยมาเว้าให้หมู่เจ้าฟังนี่ล่ะ แต่เลาก็บอกว่าเลาบ่ได้เหมารวมว่าผู้หญิงไทยทุกคนสิเป็นจั่งซี้เดะเพราะว่าหลายคนเลาว่าเห็นครอบครัวชีวิตนี่มีความสุขแล้วเลาก็ยังว่าคือฉันเห็นคุณจั่งซี้ ฉันก็ว่าเลาก็ถามเลาก็ถามข้อยว่าข้อยเฮ็ดงานหยังเนาะข้อยก็บอกเลาไปเลาก็เลยว่าเออโอเค เธอก็ดีเธอก็ยังดีเธอยังบ่อย่างน้อยเลาก็ว่าเธอก็บ่ไปเพการ์ดเลาว่าจั่งซี้เวลาว่างฉันก็มาเฮ็ด ฉันก็มาเฮ็ดเป็นยูทูบเบอร์เป็นครีเอเตอร์จั่งซี้แหมเพราะว่าฉันบ่ได้เฮ็ดงานเลาก็ว่าโอ้เลาก็ยกนิ้วโป้งให้ข้อยเลาก็ว่าเธอน่ะสุดยอดเลยจั่งซี้ดีแล้วอยู่บ้านข้อยก็ว่าอยู่บ้านข้อยก็หัดเรียนภาษาดัตช์เพื่อสิเว้าเก่งเว้าหยังซี้ล่ะหัดเขียนหัดอ่านหยังของข้อยเลาก็เออเธอนี่สุดยอดอยู่ดีแล้วเธอใช้เวลาว่าง hobby เธอนี่มีประโยชน์ ที่บ่ไปจั่งซี้บ่เป็นคือเมียฉันว่าซั้น อันนี้ก็จ้าก็ฝากให้กำลังใจเลา ข้อยก็เลยบอกอยู่ฉันสิแบบไปขอกำลังใจชาว เอฟ ซี ฉันให้กำลังใจเธอเด้อ ก็ฉันก็ขอบคุณเธอที่เธอบ่คิดเหมาว่าผู้หญิงไทยทุกคนสิเป็นจั่งซี้เลาว่า no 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 เลาว่า no way no way เลาว่าจั่งซี้เลยเลาบอกว่าฉันว่าผู้หญิงไทยหลายคนที่ฉันรู้จักนี่เป็นคนดีมาก อันนี้เฉพาะเมียฉันเลาว่าเลาว่าแต่ว่าฉันก็ขอบคุณภรรยาฉันที่เขามีลูกลูกที่น่ารักให้กับฉันคนหนึ่งซึ่งลูกฉันน่ะน่ารักลูกฉันน่ะเข้าใจฉันทุกอย่างทุกมื้อนี้ฉันนี่ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปก็เพื่อลูกฉันคนนี้แหละ แล้วก็ฉันนี่ดีโชคดีที่ว่าฉันสอนภาษาลูกฉันตลอด เออแล้วก็บอกว่าอีกอย่างหนึ่งอะ เมียเพิ่นนี่เมียเพิ่นนี่บ่อยากให้เพิ่นเว้าไทยเดะเลาเคยอั่นเรียนภาษาใน Google แหมเรียนภาษาไทยจั่งซี้หัดเรียนใน YouTube แหมนั่นล่ะเมียเลามาเห็นนี่เมียเลาสูนด่าเลา บ่อยากให้เลารู้ภาษาไทยว่าย้านเลารู้มากย้านเลาไปมีผู้ใหม่ว่าซั้น นั่นแหละ เลาเลยว่า ข้อยเลยถามว่าคุณอยากเรียนเพราะอิหยังเลาเลยบอกว่าบางทีเลาไปซื้อของไปนั่นไปนี่เลาก็อยากรู้แหน่ภาษาพื้นฐานเพราะว่าเลาบ่ได้เลยเลาเลยหัดเรียนแล้วเลาก็ให้ลูกชายสอนเลาเลาว่า แล้วก็เลาแต่ว่ายามเลาเว้ากับลูกชายเลานี่เลาก็สิเว้าภาษาฝรั่งเศสกับภาษาเยอรมันเดะเพราะฉะนั้นลูกเลาก็สิเว้าได้ลูกเลาก็เว้าคล่องเลยว่าซั้นแต่ว่าการเขียนนี่ยังบ่เท่าใดเพราะว่าแต่ว่าลูกเลานี่เรียนอินเตอร์ ภาษาลูกชายฉันเว้าได้สามภาษาภาษาอังกฤษเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสเพราะว่าฉันเว้ากับลูกฉันตลอดเวลาว่าซั้นจ้าเอาอันนี้ก็มาให้กันไว้ฝาก ฝาก Subscribe กดไลก์กดแชร์ฝากติดตามให้ข้อยแหน่จ้าเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้นิดนึงแหน่จ้า อันพอมีคำว่าข้ามก็เบิ่งอีกจักสี่ห้าวิจั่งกดข้ามเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะ